มาดูกันค่ะเนี่ยในกลุ่ม A นัดที่ 5 ค่ะ
อือฮึ
คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องใช้คำว่าหลังพิงฝานะ ต้องเอาชนะกาลาตาซารายให้ได้ในเกมนี้ถ้าต้องการเข้ารอบนะคะ แล้วก็ทำได้ดีดูหวือหวากว่าถึงแม้จะเสียง่ายอะมองว่าลูกเสียก็เสีย
อือฮึ
แต่คือแมนยูนำไปก่อน 2-0
อือฮึ
นะกานาโชแล้วก็บรูโน่ใช่ไหมแต่ว่าทางฝั่งกาลาตาซารายไล่มาได้
โอ้โหยิงสวยมาก 2-1
1-2 เป็นฮาคิมเซียก
ครึ่งแรกจบที่สกอร์นี้
ใช่ จบสกอร์นี้อ่ะมาครึ่งหลังจำได้เลย
อืม
ตอนพักครึ่งเขาไปอาบน้ำ
อืม
เดินออกมา เอ้า 3-1เหรอ
โชมิเน่
อ่ะนอนดีกว่า แม็กโทมิเนแต่สุดท้ายค่ะ ไปโดนฟรีคิกใช่ไหม
ก็เหมือนเดิมอ่ะ
เหมือนเดิม
โอนาน่าพลาด2ลูก
โอ้ฟรีคิกเขาสองลูกเลยดิ ลูกแรกก็ฟรีคิกปะ
ทั้ง 2ลูกเลยลูกแรกตั้งกำแพงได้แบบโอ้โห
ใช่ไหม โอ้ทะลุลอดกำแพงไปเลยลูกนั้นอะ อ่ะแล้วก็
เป็นความรับผิดชอบของผู้รักษาประตู
แต่ว่าหลังจากนั้นค่ะ
โดยเต็ม
ที่ช็อกก็คือ
โดนอีก
โดนอีกตีเสมอเป็น3เท่านาทีที่ 71 แล้วจบด้วยสกอร์นี้
3เท่า ครับ
คุณป๊อปจะพูดอะไรหน่อยไหม
โอ้โหมันเยอะไปหมดเลยผมตื้อไปหมดเลยคุณผู้ชม ก็ SMS เข้ามาคุยกันแล้วกันครับ
อืม
436336 นะครับเพราะมันก็จริงๆทุกคนก็ไปคือมันโหคำด่าเยอะมากนะวันนี้
อืม
มันยาพิษทั้งนั้นเลยอ่ะซึ่งก็เป็นยาพิษที่มันไม่ผิดไงคนดูไม่ผิดวันนี้แฟนบอลมีสิทธิ์ด่า
ค่ะ
ทีมเล่นขนาดนี้คุณยังหาทางแพ้นะครับหลังเกมเนี่ยจริงๆผมชอบพิธีกรผู้หญิงของ TNT Sport มากเลยนะ
อืม
พอเป็นสุภาพสตรีอ่ะผมไม่รู้คุณนี่หนาเป็นไหมนะแต่นี่เขาเป็นสาย
ทำไมคะ
friendly ไง
อ่า
พิธีกร TNT Sport ถามโคตรแรงเลย
จริงเหรอ
ถามแต่ละเรื่องคือ ถามเทนฮากนะฮะพิธีกรถามว่าผลเสมอเนี่ยมันควรเป็นหน้าที่ความรับผิดชอบของใครระหว่างผู้จัดการทีมหรือว่า player
นักเตะ
เป็นเราไม่กล้าถามแบบนี้นะ
โอ้แรงเหมือนกันนะ
แรงโอ้ยถามประมาณ 3-4 คำถามอ่ะ
นึกภาพดิฉันเดินไปแล้วถาม
แต่เราคิดว่าคุณได้ถามเจอร์เก้นคล็อปเลยดีกว่าแล้วคุณจะกล้าถามคำถามนี้ไหม
โอ้เจอกันครบด่ากลับแน่นอนประโยคนี้ <laughs> ไม่หรอกไม่ได้ด่าหรอกแต่เขาก็จะมองหน้านิดนึงแล้วก็
ใช่ปะ ซึ่งโหประมาณโดนประมาณ3 คำถามมั้ง ไอ้นี่ในแบนไปเลยนะอะไรเงี้ยอ่ะทีนี้ฮะไปดูทีละช็อตเลยแล้วกันนะครับอย่างตอนที่นำ 2-0 เนี่ยดูทรงแล้วแมนยูครองเกมโห20 นาทีแรกมันเป็นแบบ Dream Start นะครับแต่พอลูกเสียฟรีคิกลูกแรกเกิดจากอะไรครับคุณผู้ชมอ่ะเราย้อนกันนิดนึงนะฮะมันมาจากจังหวะที่แมนยูสวนกลับ
อืม อืม
แม็กโทมิเนตามแผนคือหลุดไปเป็นเหมือนกองหน้าตัวหลอกอะครับเปิดบอลมา
อ่ะ
พอเปิดบอลมาเสร็จปุ๊บโกของมุสเลล่าของ กาลาตาซารายรับบอลปุ๊บบูโน่ขึ้นไปบูโน่อุทานกับแม็กโทมิเน่ว่าไม่อยู่อะไรตำแหน่งนี้วะ
อืม
ชิปล้อแล้ว
อ่ะ
ไอ้บูโน่วิ่งแต่แม็กโทมิเน่จ็อกกิ้งเหมือนเดิมครับสักพักหนึ่งไปตัดฟาวโดยที่ด่าอัมราบัตว่าทำไมไม่เข้าบอลผมเลยต้องเข้าเองเสียฟรีคิกตอนนั้นเราก็คิดว่าเดี๋ยวก็ไม่เป็นไรแต่ว่าคุณผู้ชมทราบใช่ไหมครับเวลาเสียฟรีคิกตั้งกำแพงเนี่ยมันเป็นหน้าที่
อืม อืม
การตะโกนเมเนโดยโก
อืม ค่ะ
ซึ่งโอนาน่าเขาให้เพื่อนอะมายืนเป็นกำแพง4คน
อืม
โดยที่ให้นักเตะกาลาตาซารายอะ มาเป็นตัวสกรีน2คนได้ยังไงก็ไม่รู้
อืม
นะครับผมบอกได้เลยว่าเขาไม่พร้อมกับฟรีคิกช็อตนี้และโอนาน่าคือไม่ดุพอ
ค่ะ
นะครับตั้งแต่ด่าแม็กควายและแป๊กอะหลังจากนั้นคือเขาไม่มีปากไม่มีเสียงอะไรเลยนะครับก็เลยปล่อยให้ยิงฟรีคิกเข้ามาซึ่งยิงอะ ผมงงตรงที่ผมว่าทุกคนก็งงเหมือนกันแหละเวลาโกอะครับเขาให้ตั้งกำแพงเสร็จอะเขาจะปล่อยให้ตรงนั้นเป็นหน้าที่กำแพงหรือว่า
อ่า
คือโอกาสที่มันจะยิงข้ามกำแพงมันยากมากถ้าเข้าก็คือต้องสวยมากอะแต่โอนาน่าไปเลือกซื้อ
อืม
แค่อีกฝั่งหนึ่งซึ่งปล่อยให้เข้าไปเลยทุกคนก็งงหมดเพราะว่าอะไรฮะลองจินตนาการภาพนะครับอย่างฟรีคิกลูกนี้
อ่ะลูกที่
ถ้าโอนาน่าเดาทางถูกนะฮะมันจะเกิดอะไรขึ้นครับโอนาน่าจะแค่นี้เองครับปุ้ง รับเข้าซอง
เอสาธิตดู
รับเข้าซองแบบนี้โทษทีพี่มิน <laughs> ผมอาจจะแบบ <laughs> ขอโทษครับพี่มินครับ
แต่
ช่างภาพบอก
ช่างภาพบอกว่า
ไม่เป็นไรแมนยูเหมือนกันตอนนาทีนี้
อ๋อโอเคโอเคเอาเลยเต็มที่
รู้ว่าเขาคงรู้ว่าผมชุนอ่ะคือถ้าหากเดามาทางถูกก็คือแค่รับเข้าซองเองแต่นี่คือเดาทางผิดก็เรียบร้อยเข้าไปเลยแต่พอลูกที่2อันนี้นะฮะเอาผมเอาคำพูดพอสโคแล้วกันไม่ต้องเอาป๊อปวีรพลนะครับ
อืม
พิธีกรถามว่าสโคคิดว่าโอนาน่าทำอะไรครับลูกนี้สโคบอกว่าผมมั่นใจว่าโอนาน่าต้องการที่จะ เอามือวอลเล่
อ่าปัดออก
คือเอาปัดออกแล้วพลาด
อืม
เขาก็พูดว่าปัญหาอยู่ที่ concentration ผู้รักษาประตู
กดดันหรือเปล่า
ถ้า สมาธิมันหลุด
เออ
คือเหมือนลูกแรกเขาก็รู้ในใจแหละว่าเขาสั่งกำแพงพลาดโดนบูโน่ด่าด้วย
ค่ะ อืม
บูโน่ด่าทุกคนนะครับพอลูกเนี้ย 3-2 อ่ะ
อืม
ตอน 2-0 อ่ะ The Hell สนามกาลาตาสรายเงียบเป็นเป่าสากเลืย
อ มใช่ใช่ใช่
เงียบนะครับอ่ะ 2-1 คึกมาหน่อยพอแมนยูนำ 3-1 เนี่ยนักเตะกาลาก้มหน้าแล้ว
อืม
แต่พอลูกใช่ไงมันก้มหน้าแล้วแพ้อยู่แล้ว
ก็ใช่ก็เห็นดูอาการอ่ะ นี่ก็เลยปิดไงนี่เลยไม่ดูต่อ
แล้วจริงๆนะถ้าไม่ต้องนับว่าผมเป็นแฟนแมนยูนัดเนี้ยพอแมนยูยกระดับขึ้นมากาลาตาซารายสู้ไม่ได้เลย
อืม
ลูกเกมนี่คือแบบไม่มีอะไรเลยแต่ไงพอไปพลาดลูกนี้คำว่า The Hell มัน comeback โอ้โหเปิดเพลงบิวอะตึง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 โอ้โห
คือดันไปเปิดโอกาสให้เขาได้
เรียบร้อยเลยฮะ ก็ใช่ไงไปให้เขาโงหัว
มีความหวังอ่ะ เออ
3-2 นักเตะฮาคิมซีเยงเซอร์ไพรส์หรือเข้าได้ไงวะเนี่ยอ่ะพอ 3-2 เสร็จปุ๊บไม่กี่นาทีไหลมาโดนกดเสาแรกเข้า3เท่าอย่างเงี้ย
อืม ใช่
โอ้ซึ่งไอตอน3เท่าเนี่ยถ้าหลายคนหลับไปก่อนนะครับก็อาจจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยแมนยูน่าจะมีโอกาสเพียงพำหรือเปล่า
อืม
ยูไนเต็ดมีโอกาสหลังจาก3เท่าอีก5ครั้ง
แต่ทำไม่ได้
ยิงไม่เข้าชนเสา
อืม
เฉียดไปเฉียดมาซึ่งแพ้เยอะมากเลยครับตอนนี้ใน
อืม
social media นะครับด่าเปลิสตรี
อืม
นะครับด่ามาซิยา ด่าเทนฮากว่าส่งมาทำไมนะครับมันก็มีเหตุผลนะครับถ้าเอา
อืม
ฟังจากคำพูดเขานะครับฮอยลุนคือได้แค่นี้ฮะความฟิตเขาเข็นลง
อ่ะ อืม ค่ะ
คือถ้าเล่นมากกว่านี้อาจจะเจ็บ
อืม
นะครับส่วนทำไมเอาการ์นาโชออกเพราะว่าต้องการเติมความฟิต
อืม
ในมุมผมไม่ควรด่าเปเลสตรีเมื่อกี้แอดมินปอโอ้โหหน้าแดงหมดเลยอะไรของมันก็ไม่รู้พี่ผมบอก
แอดมินปอนบอกว่าพี่รู้จักดูบอลแบบเหมือน
คือมันก็โกรธกันหมดแหละ
heart rate มันขึ้นโซน3โซน4ตลอดเวลา
มันขึ้นอยู่แล้วอะพี่เพราะว่าอะไรรู้ว่ามันมีโอกาสจะจบจะแบบเฮ้ยโล่งๆจะเข้ามันไม่เข้าแล้วมันเสมอแบบมันเหมือนตกรอบอะ
อืมจะได้จะได้จะได้ ค่ะ
แล้วทำไมผมถึงบอกว่าไม่ควรด่าเป็นเลสตรีเพราะอะไรครับเด็กไม่เคยเล่นทางซ้าย
อืม
ไม่เคยเล่นเลยเขาเล่นทางขวาเขายังว่ายน้ำไม่แข็งแล้วคุณถีบเขาตกทะเลอะ
อืม
เด็กมันก็แบบ
ตะกายอ่ะเอาชีวิตรอดอ่ะ
มัน แต่ละลูกที่ล็อกอะเอาตัวรอดทั้งนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
มันด่าเขาไม่ได้หรอกครับ
ค่ะเอากลับมาที่เทนฮาก
ไม่งั้นเนี่ย
หลังเกมเขาก็พูดว่าเรื่องของความรับผิดชอบก็มองว่าเป็นความรับผิดชอบของเขาแหละ
ครับ
แล้วก็สิ่งที่กุนหงิดก็คือเรื่องของการจัดระเบียบเกมรับเนี่ยมันไม่ดี มันทำให้เสียประตูง่ายแล้วคือ
เขาก็ไม่อยากด่าโอนาน่าล่ะพูดตรงไม่อยากโทษใครไง
แต่ ไม่อยากโทษใครเพราะว่านักข่าวก็ถามเรื่องของโอนาน่าว่าเฮ้ยมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เยอะเขาบอกเฮ้ยเราไม่ได้อยากจะแบบชี้เป้าหรือว่าโทษใครเป็นรายบุคคล
ผู้จัดการทีมโทษไม่ได้ ครับ ก็ต้องทำแบบนี้ภาวะความเป็นผู้นำอ่ะจะไปนั่งบอกโอ้น้ำพลาดไม่ได้ไง
ใช่ แล้วคือโอนาน่าเป็นตำแหน่งผู้รักษาประตูตำแหน่งที่มีความกดดันสูงแล้วถ้าเกิดโดนวิพากษ์วิจารณ์คือกำลังอุตส่าห์กลับมาอยู่ในเส้นทางเนอะปะสติสตังกำลังจะกลับมาปรากฏว่าพอเจอสถานการณ์อย่างเงี้ยแล้วถ้าเทนฮากไม่ออกมาปกป้องอ่ะแล้วไหลอีกอ่ะเนอะปะมันก็เข้าใจแหละว่าเขาก็ต้องให้สัมภาษณ์แบบนี้
ใช่ ใช่ ใช่